สวัสดีเพื่อนๆชาว Call of Dragon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ หลังจากร่อนเล่และเร่ร่อนนะครับมาหลายเซิร์ฟวันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟ 124 นะครับแล้ว
Does Moonveil still look the same under the moonlight?
ก็ วันนี้รวบรวมระดมพลนะครับ น
I shall fight to the last.
้องๆใน clan นะครับมาร่วมกัน เก็บหมีนะครับเพื่อครอบครองเอาไว้นะครับเวลาเราจะไปบุกดินแดนอื่นนะครับต้องมีหมีเอาไว้ก่อนนะครับนะหลังจาก หลายเซิร์ฟที่ผ่านมานะครับก็รวมตัวกันไม่ได้สักทีนะครับนะเวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับแล้วก็ พอไม่ได้หมีแล้วเวลาจะไปบุกเขาก็จะมีความยากลำบากนิดนึงนะครับนะก็ป้อมแตกกระจายหลาย <laughs> หลายรอบมากๆเลยนะครับนะอย่างที่เพื่อนๆได้ชมกันในไลฟ์ทั้ง 20 EP ที่ผ่านมานะครับก็รอบนี้นะรู้สึกว่าพวกเราจะมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับก็นี่เนาะเมื่อคืนรวมตัวกันนะครับ มาล่าเจ้าหมีกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆคิดค่อยๆขยายพื้นที่เพื่อที่จะไปครอบครองยักษ์ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับนะที่จะทำให้ แคลนของเรานะครับนั้นมีความยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็ นะครับระดมพลกับเพื่อนๆน้องๆในแคลนกันนะครับนะก็มาตีหมีก็ค่อนข้างไม่ค่อยมีประสบการณ์
I shall fight to the last.
กันนะครับนะเพราะว่า
Ready to go.
หมีตัวนี้เป็นหมีตัวแรกเลยนะ
I accept your challenge.
ครับนะที่แคลนของน้องๆแล้วก็ของคริปโตบอยนะครับนะได้ มาร่วมกันล่ากันนะครับนะก็โอ้หลายๆคนนะส่วนใหญ่จะเป็นแนวหลังซะมากกว่านะตัวแท้งไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะตัวแท้งไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับนะเพราะว่า เข้าไปทีไรตายก่อนทุกทีนะครับนะซึ่งเหมือนคริปโตบอยเหมือนกันนะครับนะคริปโตบอยก็เล่นเป็นเอลนะครับแล้วก็ เป็นเล่นกวานวินนะครับนะอัพมาพอสมควรแล้วก็ถือว่า
Ready to go. I accept your challenge.
รุนแรงพอใช้ได้เลยนะครับนะ ครับก็เมื่อคืนนี้นะสนุกสนานมากๆเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะสนใจนะครับอยากมาร่วมเล่นกับแคลนของคริปโตบอยนะครับนะก็ search เข้ามาได้เลยนะครับนะ
This requires careful handling.
คำว่า LHTh นะครับนะชื่อแคลนว่า Last Hope Thailand นะครับก็น่าจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายนะที่เราได้เล่นกันนะครับเพราะว่าจะไม่ย้ายเซิร์ฟไปไหนแล้วนะ
This requires careful handling.
คิดว่าเราต้องจริงจังแล้วนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆหลายคนนะได้ดู ไลฟ์นะครับ
Where are we marching to?
ก็จะเข้ามาแซวเรื่อยๆเลยนะครับนะเข้ามาแซวคริปโตบอยว่าโอ้โหพี่บอย100 เซิร์ฟนะ
I await your order.
<laughs> ดูไม่ทันไรย้ายเซิร์ฟอีกแล้วย้ายเซิร์ฟอีกแล้วย้ายเซิร์ฟอีกแล้วนะ
This requires careful handling.
วันนี้ก็คิดว่าน่าจะจริงจังกับเซิร์ฟนี้แล้วนะครับนะแล้วก็ น้องๆให้ความสนใจมาร่วมเล่นกันหลายคนมากๆเลยนะ ครับนะก็
May the moon bless all beings.
ซึ่งเซิร์ฟ 124 นี้นะครับมีคนไทยเล่นอยู่เยอะพอสมควรนะครับนะก็
This requires careful handling.
นี้ก็ถือว่ามาล่าหมีก็เป็นก้าวแรกก้าวหนึ่งนะครับนะ ที่ เราจะ
Ready to go.
ไปขยายอาณาเขตนะครับมีหมีตุนเอาไว้ก็จะช่วยให้
Clan Delanafel never retreats.
นะครับ เราไป
Does Moonveil still the ceremony anymore?
บุก นะครับ clan อื่นๆได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนะก็
One shot
ยังไงก็ คอยติดตามกันต่อไปนะครับในไลฟ์สายฟรี
is all I need.
Level Up นะครับซึ่งคริปโตบอยกับน้องๆนะครับนะใน clan ก็นะจะมีมาอัปเดตกันทุกวันเลยเนาะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไลฟ์กันทุกคืนนะครับตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็ถ้าสนใจมาร่วมเล่นด้วยกันนะครับในเซิร์ฟ 124 นี้นะครับไม่ว่าจะเข้ามาอยู่ใน clan ด้วยกันหรือว่าทำ clan เป็น clan พันธมิตรด้วยกันนะครับเวลาไปบุกตะลุยก็นัดคุยกัน เนาะไปบุกด้วยกันนะครับเป็น
I await your order.
เพื่อนกันเล่นเป็น
I shall fight to the last.
เพื่อนกัน นะครับก็ นะครับ add เข้ามาได้เลยนะครับนะก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนมาร่วมเล่นร่วมสนุกด้วยกันนะครับกับเกม Call of Dragons นะครับ เซิร์ฟ นี้
Shall we play greeny?
The Last Hope นะ <laughs> The Last Hope Thailand นะครับนะก็นะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายนะครับก็จบไปด้วยนะครับนะหมีตัวแรกของ clan เรานะครับนะซึ่งโอ้โหใน clan นี้พร้อมเพรียงพร้อมใจกันมากๆเลยนะครับในเมื่อคืนนี้มาล่าด้วยกันนะครับก็นี่เลยนะรายชื่อคร่าวๆนะน้องๆใน clan นะครับนะก็ มีประสบการณ์มากขึ้นนะหลังจากเล่นร่วมกันมาหลายเซิร์ฟแล้วนะครับก็เซิร์ฟนี้124นะครับก็ ล่าหมีสำเร็จไปแล้วนะครับและนี่ก็เป็นความก้าวหน้าของสายฟรี Level Up มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ